สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูปลาร้าที่ผมทำไว้ประมาณสักเจ็ด เจ็ดเดือนผ่านมานะครับ เจ็ดแปดเดือนผ่านมานะครับ ที่ผมทำไว้ช่วง ช่วงปีใหม่ ที่ได้ปลาร้ามาจากไอ้สุพรรณบุรีนะครับ ที่ได้ปลามาจากสุพรรณบุรีผมก็เลยมาทำเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นี่นะครับหน้าตา ปลาร้าปลานิลที่ผมทำไว้นะครับ มันมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ แต่ผมก็ทำไว้เยอะแล้วก็ช่วง สงกรานต์ผ่านมา ผมก็เอาไปฝากญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดก็เยอะอยู่ครับ นี้มันก็ ยังเหลือบ้างครับ นี่ครับ หอมมากเลยครับ ผมจะไม่ได้เอา ก้างออกนะครับนะ ทำเป็นตัวแล้วก็บางบางตัวผมก็เอาท้องออกเอาเอาไส้มันออก บางตัวผมก็ผ่าหลังก็มีมันแบบทำหลายหลายหลาย หลายอย่าง ตอนตอนนั้นมันได้เยอะแบบว่ามันเวลามัน อยากจะทำเสร็จเร็วๆผมก็ทำแบบหลายๆวิธีครับ หลังจากนั้นมาผมก็มาหมักเกลือทิ้งไว้ครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาไปแบ่งให้เพื่อน กินบ้างครับ พอดีได้ตักแล้วก็จะได้แบ่งไปให้เพื่อนบ้างครับ ตักสักหน่อย นี่ครับตักเสร็จแล้วครับนี่ผมจะไปแบ่งให้เพื่อนบ้าน เอาไปทอดเอาไปย่างก็ว่าไปครับเนี่ยไปฝากฝากเล็กน้อยครับ แบบนี้ก็อร่อยแล้วนะครับนะไปย่างกินกับข้าวร้อนๆครับเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ว่าไปครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ จะหอมนะครับไปย่างไปทอด ครับสำหรับคลิปทำปลาร้าผ่านไป เจ็ดแปด เดือนนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ